ที่ป้านาถตั้งกลุ่มให้เพราะตรงนี้แหละค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ไปมีส่วนร่วมคุยพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความรู้กัน อันดับแรกเลยคือ ป้องกันที่จะไปถูกหลอกแน่ๆเลยนะคะป้านาถคิดว่าป้านาถก็มีส่วน ช่วยได้ระดับหนึ่ง คนที่ เข้าใจผิด ที่ต้องส่งเงินไปทำใบอะค่ะ แล้วเขาเสียเงินแล้วเขาก็ไม่ได้ทำไม่ได้ขายนะคะป้านาถก็พยายามพูดพยายามบอกว่าการซื้อขายนะไม่ต้องไปให้เงินเขานะ ไม่ต้องโอนเงินให้เขานะ เราซื้อขายนะเราคนขายเราต้องได้เงินนะคะ ทุกคนแล้วเหรียญที่เขาบอกว่าเขารับซื้อแพงๆอ่ะให้คิดดูนะคะ ว่าเป็นไปได้ไหมอย่างเหรียญกาญจนาเขาบอกว่าเขารับซื้อเหรียญเป็นหมื่น นะคะ ถ้าเขาต้องการเหรียญกาญจนาจริงๆอ่ะไม่ต้องถึงเหรียญหมื่นนะคะ เอาแค่เหรียญละ20 บาท เอา10 ล้อมาขนก็ไม่หมด นะคะ อันนี้คือพูดให้คิดอ่ะนะคะ ให้คิด แล้วส่วนมากก็จะเป็นตราแผ่นดินอีกใช่ไหมที่เห็นมีคนบอก อย่างเงี้ยเหรียญเนี้ยที่เขาบอกเขารับซื้อราคาเป็นหมื่น นะคะ เหรียญนี้มีจำนวนเยอะมากนะคะ ไม่ต้องถึงหมื่นหรอกเนี่ย20 บาทก็เอารถ10 ล้อมาขนไม่หมด รถดำมาขนก็ไม่หมดอ่ะอันนี้คือพูดให้คิดนะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมล่ะที่เขาซื้อขายแพงๆค่ะนะคะ ก็อย่างน้อยก็ สะกิดกันนิดนึงอ่ะเนาะสะกิดเพื่อนๆ เพื่อนๆที่คนที่กำลังคิดว่าจะส่งเงินโอนเงินไปให้เขาทำใบอ่ะจะได้ฉุกคิดนิดนึงว่าเฮ้ย เขาบอกว่ามันผลิตเยอะว่ะมันจะมีขายมันจะซื้อจริงหรือราคานี้จะเป็นไปได้หรืออะไรเงี้ยค่ะนะคะนิดนึงก็ยังดีเป็นเสียงเล็กๆช่วยกันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆเราไปถูก เขาหลอกเสียเงิน แล้วก็ถ้าท่านต้องการถ้าเหรียญนะคะ ท่านไม่ต้องไปหาขายที่ไหนแล้วค่ะ โพสต์หน้าเฟซตัวเองก็ได้ โพสต์เป็นสาธารณะนะ ถ้าเหรียญท่านแพงเหรียญท่านมีราคานะ มีคนซื้อแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเหรียญเรามีราคา ถ้าเหรียญเราแพง มีคนซื้อแน่นอน อ่ะ เนี่ยเหรียญสองเหรียญนี้ป้านาเพิ่งหยิบดู เขาจะมีสองรุ่นเห็นไหมคะ รุ่นนี้ก็คือ อ่ะพระเศียรตรง ป้านาไม่รู้ป้านาไม่ได้ศึกษาอันนี้แต่อันนี้พระเศียรกลับ เพิ่งหยิบขึ้นมาดู อันนี้แบ่งปันกันดูเฉย เดี๋ยวต้องไปเขาจะมีสองรุ่นสองแบบ ทุกคนอยากรู้ถามมาได้เลยนะคะ ถามมาแล้วเดี๋ยวป้านาจะตอบ ค่ะ คำถามของท่านนะคะ จะมีประโยชน์สำหรับคนที่รอฟังคำตอบอีกหลายคน บางคน ถามบางคนไม่กล้าถาม นะคะ อยากรู้แต่รอให้คนอื่นถาม บางคนก็ไม่สะดวกพิมพ์ บางทีอ่ะป้านาถอ่าน ไลน์อ่ะบางทีป้านาถก็ไม่ได้ตอบหลายคนบอกว่าอ่านแล้วไม่ตอบใช่บางทีป้านาถอ่านในคอมแล้วพิมพ์ไม่ได้อะค่ะข้อความพิมพ์ไม่ได้แป้นพิมพ์อยู่ไกลแป้นพิมพ์อยู่นู่นใต้ ป้านาถเอาถาดทับไว้อยู่ ก็พิมพ์ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้ตอบอ่านแล้วก็ไม่ตอบเพราะตอบไม่ได้แป้นพิมพ์ไม่อยู่ แป้นพิมพ์อยู่ใต้เครื่อง ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มีอารมณ์นิดนึงว่าอ่านแล้วไม่ยอมตอบ รับพศอะไรเดี๋ยวกันนะ ครับ ครับ สงสารนักสะสมด้วยกันใช่ค่ะนะคะคุณชวลิตเราก็ ช่วยได้แค่นี้แหละนิดหน่อยนะก็ยังดี เขาหวังอ่ะเข้าใจได้นะคะคุณชวลิตเข้าใจได้เข้าใจถึงความหวังนะถ้าสมมุติถ้าอย่างเราอ่ะอย่างป้านาถและอย่างคุณชวลิตเนี่ยสมมุติถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญแต่เผอิญว่าเรามีเหรียญอยู่ใช่ไหมคะสมมุติว่าเรามีเหรียญเหรียญนี่ทุกคนมีอยู่แล้วเชื่อว่าทุกบ้านมีลองไปค้นใต้กล่องใต้เก๊ะใต้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะต้องเจอใช่ไหมคะ เนี่ยทุกบ้านมีอยู่แล้วเขารู้อะทุกบ้านมีแน่นอนแล้วเขาก็มาประกาศรับเหรียญที่มีทุกบ้านน่ะ นะคะเขาหว่านแหในบ่อที่มีปลาชุมอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็มา ประกาศรับเหรียญนี้อ่ะแล้วคนก็ไปค้นดูคนที่ไม่ได้ดู อะไรล่ะไม่ได้อยู่ในวงการอ่ะไม่เคยรู้ว่าเขามีอะไรกันเท่าไหร่ขายซื้อขายกันเหรออะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอ่ะเนาะ ก็ไปเจอก็เห็นประกาศรับอ่ะฉันมีพอดีนี่หว่าอุ้ยเหรียญแล้วต้องเป็นหลายหมื่น ฉันมีพอดีเลยอะไรเงี้ยก็ติดต่อไป ก็บอกว่ามีต้องการขายเขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็ให้ส่งเงินไปทำใบประกัน โอนไปเท่าไหร่599หรือ699เนาะ สำหรับคน ไม่รู้นะคะคนที่ไม่รู้เขาคิดว่าคุ้ม ถ้าเป็นอย่างป้านาถกับคุณชวลิตเนี่ยถ้าสมมุติถ้าไม่รู้เนี่ยก็คงก็คิดว่าคุ้มเนาะ จ่ายไป599 699แล้วขายได้ราคาเป็นหลายหมื่นหลายแสนอะเป็นหลายหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยก็คุ้มก็ยอมเนาะ ก็โอนให้เขาไปนั่นแหละค่ะ ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คิดว่าคุ้มอ่ะ เสียแค่599เพื่อที่จะทำใบ แล้วก็ขายก็ได้หลายหมื่น เกินคุ้มใช่ไหมคะ ก็ นั่นแหละ ก็โดนเลย สงสารเขาอะค่ะ คนที่มาหาป้านาถนะคะ มาที่ร้านป้านาถนะมีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ โดนไป3ครั้ง